ครับสวัสดีครับ Wanny ก็จะมาพูดถึงเรื่องการดุลสมการเคมีนะครับผม นะครับ Wanny การดุลสมการเคมีคืออะไรนะครับการดุลสมการนะครับในทางเคมีคือการทำให้ จำนวนอะตอมนะครับของธาตุ ที่อยู่ฝั่งสารตั้งต้นเท่ากับจำนวนอะตอมของธาตุที่อยู่ฝั่งสารผลิตภัณฑ์นะครับผม ยกตัวอย่างสมการนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเรียกว่าสารตั้งต้นนะครับสารตั้งต้น ฝั่งขวามือของเราเรียกว่าสารผลิตภัณฑ์ นะครับ ทีนี้การดุลสมการนะครับ หลักการก็คือต้องทำให้จำนวนอะตอมของธาตุนะครับ ที่อยู่ฝั่งสารตั้งต้นนะครับเท่ากับจำนวนอะตอมของธาตุที่อยู่ฝั่งของสารผลิตภัณฑ์นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราลองนับ จำนวนอะตอมของธาตุนะครับ ทุกชนิดนะครับของฝั่งสารตั้งต้นนะครับ คาร์บอนนะครับ มีจำนวนอะตอมเท่ากับ3ไฮโดรเจนนะครับ เท่ากับ8ออกซิเจน เท่ากับ2นะครับ คราวนี้มาดู ฝั่งสารผลิตภัณฑ์นะครับว่ามีจำนวนอะตอมเท่ากันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้คาร์บอนเท่ากับ1ไฮโดรเจนเท่ากับ2และออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนถ้าเราดูดีๆนะครับมันจะมีอยู่2โมเลกุลนะครับเวลาเรา นับให้นับเป็นแบบนี้นะครับก็คือ1บวก2นะครับก็เป็น3นะครับ นั้นถ้าเราดูในสมการนี้จะเห็นได้ว่า จำนวนอะตอมของธาตุนะครับของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เนี่ย ไม่เท่ากันเลยนะครับทั้งคาร์บอนทั้งไฮโดรเจนทั้งออกซิเจนนะครับแสดงว่าสมการนี้เป็นสมการที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับเป็นสมการเคมีที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้การดุลสมการนะครับ เราจะดุลอะตอมของธาตุอื่น ที่ไม่ใช่ ไฮโดรเจนกับออกซิเจนก่อนนะครับเก็บไฮโดรเจนกับออกซิเจนไว้ท้ายสุดในการดุลนะ ยกตัวอย่างโมเลกุลนี้นะครับมีคาร์บอนมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนนะครับ ดังนั้น เราจะดุลที่จำนวนคาร์บอนก่อนนะครับถ้าคาร์บอนดุลแล้วก็ค่อยไปดุลที่ไฮโดรเจนกับออกซิเจนอีกทีหนึ่งนะ นี้ดูจำนวนคาร์บอน นะครับ คาร์บอนฝั่งนี้เป็น3นะครับคาร์บอนฝั่งนี้เป็น3นะ ฝั่งนี้เป็น1นะครับ ดังนั้นถ้าจะทำให้จำนวนอะตอมของคาร์บอนเท่ากันก็ต้องเอา3นะครับเอา3คูณกับคาร์บอนไดออกไซด์ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น3แต่ว่าอย่าลืมนะครับเป็นการคูณเข้าไปทั้งก้อนนะครับ3คูณเข้าไปทั้งคาร์บอนแล้วก็ ออกซิเจนเลยเพราะว่าเป็นโมเลกุลนะครับดังนั้นออกซิเจนก็ต้องถูกคูณไปด้วย จำนวนออกซิเจนนะครับตอนแรกมี2 3คูณ2เป็น6ดังนั้นออกซิเจนที่อยู่ในโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเปลี่ยนเป็น6โดยรวมแล้ว3ผลิตภัณฑ์ก็มีออกซิเจนอยู่1บวก6ก็เป็น7นะครับ1นับตรงนี้ด้วยนะครับเป็น7นะ แต่ว่าจำนวนคาร์บอนเท่ากันละ โอเคนะครับ คาร์บอนเท่าแล้วต่อไปนะครับ ต่อไปไปดุลไฮโดรเจนต่อนะดุลไฮโดรเจนต่อเพราะว่าออกซิเจนทำไมครับ ทำไมถึงดุลออกซิเจนไว้ท้ายสุดเพราะว่าออกซิเจนมัน มีอยู่2โมเลกุลมันยุ่งยากนะเก็บไว้ดุลท้ายสุดรอให้ธาตุอื่นดุลก่อนแล้วเราไปดุลอ่ะ มันก็จะง่ายกว่าเดิมนะ คราวนี้ดุลไฮโดรเจนก่อนไฮโดรเจนฝั่งนี้เป็น8ฝั่งนี้เป็น2นะครับฝั่งนี้เป็น2จาก2ให้เป็น8ก็ต้องเอา4ไปคูณเห็นไหม4คูณ ฝั่งนี้ก็จะมีไฮโดรเจนอยู่4 2เป็น8 8ละ เท่ากันแล้วแต่อย่าลืมว่ามีออกซิเจนอยู่ด้วยนะครับดังนั้น4คูณออกซิเจนก้อนนี้นะครับตรงนี้เปลี่ยนจาก1ก็กลายเป็น4นะครับ4บวก6เท่ากับ10จำนวนออกซิเจนรวมของ3ผลิตภัณฑ์ก็จะมีอยู่10ตัวนะครับ ในขณะที่สารตั้งต้นมีอยู่2มีอยู่2เอาละคราวนี้ดุลออกซิเจน ให้เท่ากันนะครับ ก็เอา5มาคูณ ตรงนี้ก็กลายเป็น10ตรวจสอบดูเท่ากันแล้วนะครับ คาร์บอนเป็น3เท่ากันแล้วไฮโดรเจนเป็น8เท่ากันแล้วออกซิเจนเป็น10เท่ากันแล้ว ดังนั้นเราก็จะได้สมการเคมีที่ดุลเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ C3H8 นะครับบวก5ออกซิเจนนะครับ ได้เป็น4น้ำ บวก3คาร์บอนไดออกไซด์เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ดุลสมการนะครับ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอีกตัวอย่างหนึ่ง แอมโมเนีย บวกออกซิเจนได้เป็น ไนโตรเจนมอนอกไซด์กับน้ำนะครับ อันดับแรกเช็คจำนวนอะตอมก่อนนะครับเช็คจำนวนอะตอมของธาตุทุกตัวก่อนไนโตรเจนเท่ากับ1นะครับไนโตรเจนเท่ากับ1 ไฮโดรเจนเป็น 3 ออกซิเจนเป็น2นะครับฝั่งนี้ไนโตรเจนเป็น1นะครับ ไฮโดรเจนเป็น2ออกซิเจนเท่าไหร่ มีอยู่2โมเลกุลนะครับแยกกันนะครับนับแยกกันนะครับ1บวก1เท่ากับ2หลังจากที่เช็คแล้วครับจะเห็นได้ว่าจำนวนไนโตรเจนเท่ากันแล้วนะครับเท่ากันแล้ว ไฮโดรเจนฝั่งนี้เป็น3ฝั่งนี้เป็น2ออกซิเจนฝั่งนี้เป็น2ฝั่งนี้เป็น2แสดงว่าจำนวนไฮโดรเจนยังไม่เท่ากันนะครับ ดุลไฮโดรเจนเลยนะครับ ที่เหลือมันเท่ากันแล้วก็อย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับเพราะมันเท่ากันอยู่แล้วนะดุลไฮโดรเจนก่อนนะครับ ฝั่งนี้เป็น3ฝั่งนี้เป็น2ดังนั้น ก็ต้องเอาคูณไขว้ใช่ไหมครับ2คูณฝั่งนี้นะครับจาก3ก็เป็น6ตรงนี้ก็เป็นไงครับ เอา3คูณ2คูณ3ก็เป็น6คราวนี้ลองเช็คฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้นะครับ ไนโตรเจนเปลี่ยนไปด้วย นะครับไนโตรเจนก็เปลี่ยนไปด้วยนะไฮโดรเจนเป็น6แล้วแต่ไนโตรเจนเป็นไงครับเอา2คูณเข้าไปไง ก็ต้อง เท่ากับ2ด้วยนะฝั่งนี้ล่ะไฮโดรเจนเป็น6แล้วเท่ากันแล้ว ออกซิเจนเปลี่ยนไปด้วยเป็น3นี่ นะครับโดนคูณไปนะ คราวนี้พอไฮโดรเจนเท่ากันแล้ว ต่อมาปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับไนโตรเจนกับออกซิเจนเปลี่ยนไป มันไม่เท่ากัน ดุลอะไรก่อน ไฮโดรเจนเท่ากันแล้วเหลือไนโตรเจนกับออกซิเจนดุลไนโตรเจนก่อนนะครับ ดุลไนโตรเจนก่อน ฝั่งนี้เป็น2ฝั่งนี้เป็น1นะครับทำไงครับ เอา2คูณฝั่งนี้เอา2คูณฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้ว่า ฝั่งนี้ไนโตรเจนก็เป็น2เท่าแล้ว แต่อย่าลืมนะครับมีออกซิเจนด้วยคูณไปด้วย ออกซิเจนก้อนนี้ก็เป็น2คราวนี้ไนโตรเจนเท่าแล้วนะครับไฮโดรเจนก็เท่ากันแล้วนะครับที่เหลือคือออกซิเจน ออกซิเจนฝั่งนี้คือ2บวก3เท่ากับ5 2บวก3เท่ากับ5นะครับ2บวก3เท่ากับ5เอาละฝั่งนี้มี5ฝั่งนี้มี2ทำไงเท่ากันเอาอะไรไปคูณ2แล้วได้5มันไม่มีใช่ไหมครับมันไม่มี เอาละคราวนี้จะทำยังไงนะครับ เอาอะไรไปคูณ2คูณไปแล้วได้เท่ากับ5มันไม่มีคราวนี้ทำยังไงนะครับการดุลสมการนะครับเราสามารถคิดเป็นเศษส่วนได้นะครับคิดเป็นเศษส่วนได้นะครับ 2ถ้ามันเราต้องคิดอย่างนี้ครับ มันอยู่2ใช่ไหมเอาละ ก็เลยครับเอา2คูณ5แล้ว ได้เท่ากับ10จาก10ทำไมได้5ก็เอาไงครับ หาร2นั่นเองนะครับ มันก็จะได้เป็น5ดังนั้นฝั่งนี้ก็ต้องทำไงครับ คูณด้วย5หารด้วย2คูณด้วย5หารด้วย2คราวนี้จำนวนออกซิเจนก็จะได้เท่ากันแล้วคือ5นะครับ เรียบร้อยแล้วครับการดุลสมการกรณีที่ คิดเป็นเศษส่วนนะครับคิดเป็นเศษส่วนก็ได้นะครับเราตอบเป็นเศษส่วนก็ได้นะครับแต่ถ้าจะทำให้สมการดูสวยงามกว่านี้เราสามารถตอบเป็นเลขจำนวนเต็มได้โดย เอา2คูณเข้าไปนะครับ เอา2คูณเข้าไปทั้งสมการนะครับ ก็จะได้เป็น4แอมโมเนียนะ บวก5ออกซิเจน นะครับได้4ไนโตรเจนมอนอกไซด์ และ6น้ำนะครับ มานี้แหละ โอเคครับผมขอบคุณครับ